สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบกันอีกแล้วนะคะ ช่วงเย็นๆ แดดร่มลมตกนะคะ ดิฉันมีอะไรมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ ชื่นชมอีกแล้วนะคะ กระถางสวยมากเลยค่ะ กระถางสวยมาก ไม่รู้สิคะดิฉันค่อนข้างจะ ชอบมากเลยค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่า เราจะ ปลูกกับต้นไม้พันธุ์ไหนเนาะ ลองมาชมด้วยกันนะคะ เห็นไหมคะ พอจะทราบไหมคะ ว่านี่คือต้นอะไร ใบเล็ก นี่ค่ะ เขาจะแผ่ออกมาแบบนี้นะคะ ค่อนข้างมีระเบียบ พอจะทราบไหมคะว่าต้นอะไร ต้นไม้นี้มีชื่อว่า พู่จอมพล แคระค่ะ ลักษณะพิเศษของเขาคือแคระนะคะ นี่คือดอกพู่จอมพล หรือพู่นายพลนะคะ ดอกสีขาวประกายชมพูค่ะ เป็นดอกแคระ สมกับต้นของเขาเลยนะคะ ดิฉันชอบต้นนี้มาก เป็นส่วนตัวอีกต้นหนึ่งนะคะ และ ที่สำคัญก็คือ ภูมิใจที่เขาได้มาอยู่ในกระถางที่ โอ่อ่าแบบนี้นะคะ ดูนะคะ เขาเหมาะสมลงตัวกันมากเลยค่ะ ว่าไหมคะ ว่าตามกันเนาะ และนี่ใบของเขาจะเป็นระเบียบเรียง เหมือนใบมะขาม แต่ใบของเขาน่ะ หนาและแข็งแรงมากนะคะ นี่เอ้ยนี่ไง นี่ไง ดอกตูม เขามีดอกตูมแล้ว พร้อมที่จะบานในวันข้างหน้านะคะ เห็นไหมคะ สวยงาม มีสง่ามากเลยค่ะ บังเอิญวันนี้เขาออกดอกนะคะ ก็อีกเช่นเคยก็อดที่จะเอามา ฝากท่านผู้ชมไม่ได้เลยนะคะ ดูสิคะ เลอค่ามากเลยค่ะ ชื่อ พู่จอมพล เขามีลักษณะเหมือนพู่ของนายพลนะคะ มียศถาบรรดาศักดิ์ สวยงามล้ำเลอค่า ดิฉันถึงเลือกกระถางให้เหมาะกับ ชื่อและตำแหน่งของเขานะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลย ว้าว เลิศค่ะเลิศ เลิศมาก แล้วทราบไหมคะว่า ต้นพู่จอมพลนี้ ลุงที่เข้ามาดูแลสวนให้ช่วงแรกๆ เขาเอามาฝากนะคะ ได้ฟรีมาค่ะ คือต้นนี้แหละค่ะ ได้ฟรีมา เขาบอกว่า เขาเอามาฝากให้เราปลูกให้ด้วย พอตอนเอามาต้นเล็กนิดเดียว ค่อนข้างจะ แกนๆไม่ค่อยสวยด้วย แต่พอมาอยู่กับเรา งดงามขึ้นมาดัง เจ้าชายเลยนะคะ เห็นดอกแล้วก็อดที่จะเอามาให้ ท่านผู้ชมทุกท่านได้ ชื่นชมไปด้วยกันไม่ได้เลยค่ะ อีกแล้ว ที่ทำไงถึงจะชัดเนี่ย โฟกัสไหม สวยมากเลยค่ะ นั่นดอกตูมเขานะคะ พอบานแล้วก็จะเป็นเช่นนี้ค่ะ เขาเหมาะที่จะอยู่กับกระถางทรงนี้มากเลยเนาะ สวยงามล้ำเลอค่า ต้นของเขาจะออกเป็นชั้นๆเนาะ กิ่งก้านเขาอะ อย่าลืมหามาปลูกประดับบ้านนะคะ ต้องมีไว้สักต้นนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ และยิ่งปูด้วยหิน ยิ่งทำให้ดูแบบสง่างามขึ้นเป็นระเบียบเรียบร้อย รักกันชอบกันก็อย่าลืม กดติดตามดิฉันด้วยนะคะ จะได้อยู่เป็นเพื่อนกันได้พูดคุยกัน เป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปดีๆ เป็นกันเองแบบนี้ มาฝากท่านผู้ชมอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ